ในเรื่องของตัวเลขนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานได้
ได้ ขออะไรได้นะสมมติว่า เพราะว่าบ้านนี้เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเวลาวัวควายหายเป็นอาทิตย์
ก็มา
มาบอกท่านวัวควายที่หายเป็นอาทิตย์ก็กลับมาบ้าน
ให้ท่านไปช่วยตามหา
ตามหา
นี่คือ
วัวควาย
ความเชื่อนะคะ เป็นสิ่งที่ชาวบ้านนับถือ
เป็นสิ่งที่เขาชาวบ้านนับถือ
และบอกว่าท่านช่วย
ช่วย
นะคะ ในเรื่องของตัวเลขท่านก็ให้เหมือนกันน้องนิชาบอกว่าท่านให้
ตัวเลขก็ให้ ท่านให้
งวดที่แล้วคือ87เข้า
งวดที่แรก87 งวดที่แล้ว
ค่ะ เมื่อกี้น้องนิชาจุดธูปบอกว่าปู่ยิ้มให้ นะ น้องนิชา บอกว่าปู่ยิ้มให้นะคะ น้องเขาแต่งตัววันนี้นะคะ มาในโทนสีม่วง มารำแก้บนนะคะ ไม่ทราบว่าน้องนิชานี้เขาจะแก้บน ว่ายังไงนะคะ งวดนี้ เป็นยังไงน้องนิชา ตัวเลขที่ได้
ทางนู้นลง ตัวเลขที่ได้
ค่ะ
762ข้างล่าง96อย่าลืม762
ปู่ยิ้มแล้วพูดว่ายังไงคะ
บอกว่างวดนี้มันล็อกแต่กูให้ได้แค่นี้แหละออกไม่ออกกูไม่รู้เพื่อนว่า
บอกอย่างนี้เลย
ใช่ เข้ามาเลยยิ้มเลยยิ้ม
ยิ้มสวยมาก
ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่า <laughs> มันล็อก
ค่ะ
แต่กูให้ได้แค่นี้แหละ762กับ96ออกไม่ออกอีกเรื่องหนึ่งเพื่อนว่า
บอกปู่ว่าเหยียบไว้เลยนะ
ใช่ไหม
ขอให้ออก
แต่บอกปู่อยู่ว่าถ้าสมมุติว่า3ตัวตรงๆคณะนางรำชุดใหญ่กลองยาวจะตามมาแน่นอน
มาแน่
มาแน่นอนงวดหน้าเราเจอกันอีก
เราจะมาของงวดที่ 3 ค่ะ ขอให้ออกนะ
ขอให้ออกค่ะ
มาแน่นอน
บอกปู่ขอให้ออก
วันนี้ปู่เข้าร่างไหม
ปู่ไม่ได้เข้าค่ะปู่ไม่ได้เข้า
เหมือนงวดที่แล้ว ไม่ได้เข้าเลย
ปู่ไม่เข้า
แต่ว่านั่งดู
ใช่ค่ะปู่นั่งดู
งวดที่แล้วมาถึงเข้าเลยใช่ไหม
พึบเลยค่ะพอ
มาถึงพึบเลย
งวดที่แล้วนะเข้าแบบลมพัดมาเลยหายไปเลยชุด
จำท่ารำไม่ได้
หายเลยคือเราจำไม่ได้เลยจำท่าไม่ได้เลย
จำท่าไม่ได้
แต่นี่ยังโอเคว่าเนี่ยแต่คนข้างหลังลงค่ะนู่นปัดข้างหลังค่ะนู่น
คนทางนี้ลง
ใช่ค่ะ
นะคะ เดี๋ยว
สั่นหมดเลย
มาพูดคุย
สันคนข้างหลังสั่นหมดเลยเป็นยังไงครับ
พี่เป็นยังไงบ้างคะปู่เข้าเหรอ
สั่นมากค่ะ
หมายถึงว่า
ขาสั่นแขนสั่น
แต่รู้ตัว
กำลังจะเข้า ใช่รู้ตัวอยู่
สัมผัสได้
บังคับตัวเองไม่ได้
แต่รำ จบงาน
จบ
<laughs> นะคะนางรำมากับทีมงานของน้องนิชา วันนี้แอดมาขอให้แล้วนะที่น้องบอกเมื่อกี้
เข้าตีนเลยเป็ดนี่มาตูนเองนะ
762 กับ 96 นะคะ ปู่ยะหาญ
ข้างหลัง
เรามีนัดกันนะคะงวดที่3ขอ3ตัวตรงเนาะ ชุด
งวดนี้ขอ 3 ตัวตรงค่ะไม่ของวดที่งวดนี้ก่อน
นางรำชุดใหญ่ งวดนี้นะงวดที่3 คือเรามาขอ
เอางวดนี้ค่ะ
วันนี้ขอสามตัวตรงงวดที่สามที่
งวดนี้ขอ3 ตัวตรง
งวดนี้ขอ3ตัวตรงงวดหน้า เราจะเอานางรำชุดใหญ่มา
ถูกต้องค่ะ
โอเคขอบคุณน้องนิชานะคะ
ค่ะ